สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ ARK ครับ ARK เฮียซีจัดให้ที่อยุธยาวังน้อยครับ ท่านใดที่ ชื่นชอบแล้วก็ หาอะไรอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นโซ่ ทุกอย่างของรถขุดหรือว่ารถเกี่ยวนะครับ หรือว่ารถแมคโฮ แท็กพร้อมโซ่หรือว่าโซ่อย่างเดียวนะครับตัวนี้ใช้กับ อี สองร้อย บี หรือว่า โกเบโก้ครับนะใช้ด้วยกันได้ ระดับสองร้อยนี่ก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่น นิดๆนะครับ ห้าหมื่น นิดๆนะครับ แพ็คคู่นะพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวพาไปชมเยอะมาก นี่ก็ พี ซี สามสิบ สี่สิบ ยี่สิบมีหมดนะเวลาท่านมาซื้อก็เช็คเช็คด้วยว่ามีกี่ข้อ โซ่มีกี่ข้อนะครับประมาณนี้แล้วก็ความกว้างของแท็กจะจัดให้ นี่ครับรถ อันนี้เก่านอกมายัง อ่าเดี๋ยวเก็บระบบครับเก็บระบบก็จะโอเค ใบแท็ก ชุดนี้เยอะครับเยอะ เยอะมาก รถเล็กแล้วก็ roller roller เก่านอก ใหม่มีหมดครับ อ่า มีหมดเลย โดยเฉพาะ อ่า โซ่แล้วก็ปุงกี นะครับปุงกีมีเยอะ โอ้เนื้อที่ตรงนี้ เบียดเบียดสิบไร่ครับนี่ปุงกี พี ซี ยี่สิบก็มีครับ พี ซี ยี่สิบ สามสิบ ล่ะ อ่า X เค เอ็กซ์ หนึ่งหกหนึ่ง นะครับรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มีหมด สนใจก็ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม สอง เก้านะครับเฮียซีจัดให้ ไม่ว่าจะเป็นแคทโกเบโก้หรือว่ารถขุดทุก ค่ายครับ นี่ ยินดีเลย ทั้งล้อนำแล้วก็โดยเฉพาะช่วงล่างเนี่ย <laughs> เยอะมากครับ ไม่รู้จะบรรยายยังไง เวลาท่านจะมาซื้อก็ วัดวัดด้วยครับนะ วัดวัดความกว้างความยาวของ ปุงกีหรือว่าสลักนะครับความ ห่างรูของเขา นี่พี่น้อง อือ ลายคักลายแน่ทีนี้ สวยๆไม่แพงครับไม่แพงราคาไม่แพง เดี๋ยวพาไปดูอะไรข้างข้างในอีกเยอะครับ อันนี้ลูกกลิ้งหรือว่า roller พี่น้อง มีทุกรุ่น
ใช่
ไม่แพงอันนี้สองร้อยวะเฮีย
สองร้อยครับ
สองร้อยนี่ลูกเท่าไหร่สามพันถึงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงนี่
พันแปดร้อยเอง
อือ
ราคาส่งราคาส่งถูก
ถูกแท้ เราส่งนะ ถ้ามาเอาเองก็ ก็ส่งให้เนาะ มาซื้อได้นี่ครับ sprocket sprocket ก็มีตั้งแต่ถ้าเล็กๆก็พันกว่าบาทก็มีนี่
ใช่
จนถึงสามสี่พัน
ใช่
ครับนี่ครับ sprocket มีทุกรุ่นนะครับทุกค่าย ล้อนำก็มีทุกค่ายนะครับ หลักๆก็มีทุกอย่างพี่น้องทำมาเราเอารถมาเลยหรือว่าส่งไปถึงบ้านก็ได้ นะครับอยู่ที่อยุธยาวังน้อย อวิ่งมาก็อยู่ติดติด เชียงกงนะครับ ตัวหนังสือเขียนว่า ARK ใหญ่ๆ กับเฮียสี่ใจดีครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม สอง เก้าหรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง มีทุกรุ่นทุกไซส์นะครับ ช่วงล่างช่วงบน มีครับโดยเฉพาะช่วงล่างนี่ พี่น้องดูเอาเนี่ย ว่าเยอะขนาดไหนงั้นเวลามาซื้อก็เน้นนะเน้นว่าต้องต้องวัดมาหรือเอาตัวอย่างมานี่ได้เลยเนาะเฮีย
ครับ
เอาตัวอย่างมาจะดีมาก
โดย
ฟัน
ชัวร์
ชัวร์ถ้าเอาตัวอย่างมาชัวร์ โอ้ฟันฟันนี่จะมีทั้งฟัน
ด้วยครับ
ธรรมดาและเหงือกก็มีน้องเหงือกนะครับ มีหมดเลย เยอะมาก ฟัน carrier roller เยอะครับ เต็มไปหมดนี่ ตัวเดินก็สั่งได้นะเฮียเนาะ
ตัวดึงมี
ตัวเดินนะครับตัวเดินก็มี
มีเยอะแยะ แต่มันอยู่ในรังอะ
อ๋อตัวเดินอ่าตัวเดิน
ต้องแกะออกมาไหม
Mark ทู เท่าไหร่ เอส เค ศูนย์ สี่ ห้า
เอ็ก เค สองสี่ห้า
สี่ห้า
โลนึงประมาณสี่หมื่น
อ๋อของของ
เราไม่เราลงราคาแน่นอนไม่ได้
ไม่ได้นี่ชุดมอเตอร์เอาอย่างนี้วงเดือนเอวเนาะ
เอล
อ๋อเอวก็มี
คูโบต้า
โอ้เอวคูโบต้าก็มีแล้วแล้วจะจะสั่งรุ่น แล้วก็ฟันนี่ฟันทั้งนั้นเลยครับ ใช่ไหมเฮียที่กองกองนี่ฟันใช่ไหม
ไอ้ไอ้นี่ของนกเทคนกเทค
น็อตน็อตเทค พี พี อาร์
อย่าง
น็อตเทคอ๋อน็อตเทค
อืม
น็อตเทคน็อตเทคนี่ไม่แพงนะเฮีย
ไม่เพลงไม่เพลงลำไส้เลย
จำไซส์เลยสองร้อยไทยยี่สิบบาทนี่
สองร้อยยี่สิบบาทใช่ อาจารย์จำเก่ง
<laughs> ร้อยยี่ล่ะ
ร้อยยี่ก็ถูกลง
สิบห้าบาทอ่ะสิบบาทสิบห้าบาท
ถูกลงถูกลง
อ๋อ อ๋อถูกลงโอ้ผมไม่ได้วัดไอ้เจ็ดสิบบาทดิลืมดิวัดโซ่มานะ
อืม
อืมมันยังใช้ได้อยู่นี่ carrier พี่น้อง น็อตน็อตไม่แพงนะตัวละยี่สิบตัวละสิบห้าบาทเดี๋ยวส่งครับนี่ครับน็อต เวลาเราทำช่วงล่างนะ เปลี่ยนโซ่ก็จะใช้น็อตนะครับเปลี่ยนแท็ก ตัวเก่าก็จะอาจจะใช้ไม่ได้เป่าทิ้งก็เอาไปครับนะ ราคา ไม่แพงครับน็อตอืม นี่ครับทุกอย่างเลยนะก็ เอาดูคร่าวๆพี่น้องแต่ว่าถ้าท่านมาก็ เข้าง่ายครับทางเข้าง่ายมาจากอีสานก็ชิดซ้ายเลย ก็จะเจอ ARK ครับนะ ARK Tractor บริหารจัดการโดยเฮียสี่ครับนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม สอง เก้านะครับ มีให้เลือกเยอะ ถ้าท่านอยากถูกใจก็เอาตัวอย่างมาเลย เอาตัวอย่างนะครับมาก็วัดแล้วก็เทียบ แล้วก็ยกกลับบ้านเลยส่วนราคานั้น ถูกครับถูกนะถูกถูกจริงๆถูกกว่าต่างจังหวัดนะครับอ่านี่ก็เป็น ผมก็ทำคลิปให้พี่น้องได้ชมได้ดูครับเพื่อจะให้ เห็นว่าเออเราซื้ออะไรตรงไหนถูกนะครับเอ๊ะไปดูเครื่องยนต์หน่อยเนาะเฮียยังอยู่เนาะ
อยู่ฝั่งนู้น
อ่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์นี่ครับมีมีมือสอง
มือกองมันสองแสนแปดอ่ะ
อันนี้เครื่องโคมัสึได้พี่น้องรุ่นหก พี ซี สองร้อยรุ่นหกท่านใดที่ไปใส่รุ่นห้าก็ได้เนาะ
ได้
ห้าหกเจ็ดได้หมดเนาะ
ได้
นี่ครับเป็นเครื่องยนต์แล้วก็เอ๊ะ อาจจะมีเทอร์โบ
ไอ้นี่มาสติ๊กเพราะคนทน
ครับพวก control valve แล้วก็ใบแท็กเหลี่ยมโอ้เต็มไปหมดพี่น้องแล้วก็ปั๊มลมปั๊มลมแพงไหมเฮีย
ปั๊มลมไม่เพลงครับ
ขั้นต่ำเท่าไหร่
ก็มีหมื่นกว่าถึงสามหมื่นกว่า
โอ้นี่ครับของแท้เลยครับนะหมื่นหนึ่งอันนี้อันนี้ตัวใหญ่เท่าไหร่นี่ตัวใหญ่นี่ นี่ครับ
ใหญ่ประมาณสามหมื่นกว่าบาท
โอ้สามหมื่นกว่าบาท โอ้น่าสนใจครับปั๊มลมนะพี่น้องอย่าลืม มาที่ ARK ได้นะครับปั๊มลมเก่านอกทนครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม สอง เก้า
ลกลกลำนามัน ไม่ได้เก็บเรียบร้อยถ่ายไม่ได้ใช่ไหม
โอ้รถรถใช่ใช่
มันจะไม่
รถรถดำนาไม่ค่อยเล่นกันอันนี้ นี่เครื่องปั่นไฟเนาะ
เครื่องปั่นไฟใส่ เฉพาะเครื่องนาก็ใส่ พี ซี สามร้อย
อ๋อตัวนี้ พี ซี สามร้อยนะครับคัมมินเนาะ
คัมมิ่ง
คัมมินโคมาสุนะพี่น้องเป็นเครื่องโคมาสุแต่ปั่นไฟ เอาปั่นไฟตรงโรงงานเนาะ
ใช่เราเอาออกเลยเราคิดแค่ค่าเครื่องก็พอ
อ๋อเท่าไหร่เฮียนี่บอกได้ไหม
บะมันเข้าเข้านะสี่แสนสอง
โอ้คร่าวๆสี่แสนสองท่านใดที่มีโรงงานนะครับโรงงานแล้วเอาไปสเปรย์สเปรย์ไฟครับเวลาไฟดับก็จะ ทำงานได้นี่ครับปั่นไฟได้เลยนะประมาณสี่แสน สี่แสนสองตั้งไว้ อ่าแล้วก็อันนี้ นี่ปั๊มลมเปล่าเฮีย
ใช่
ปั๊มลมเท่าไหร่
ปั๊มลม บะมันเข้าเข้าเก้าหมื่นมันตัวใหญ่
โอ้ปั๊มลมเก้าหมื่นนะพี่น้อง ปั๊มลมที่ท่านที่ตัดอ้อยแล้วเอาไปปรับหรือว่าจะเจาะบาดาลได้เนาะ
ใช่
นี่ครับ
เดี๋ยว
ญี่ปุ่นนะ
ยิกบง
โอ้คนเขาหาเยอะเลยเฮีย
เดี๋ยวไอ้นี่ปั่นไฟตัวใหญ่มากเลย
เก้าหมื่นพี่น้องแปดเก้าหมื่นนะ มามามาเอาได้ ผมมาสูด้วย เครื่องสี่สูบนะเฮีย
ใช่
สี่สูบเทอร์โบ
ไม่บอกสีสุ
อันนี้ได้ได้ได้กี่บาร์ได้บาร์ได้เยอะไหม
บาทจะไม่
<laughs> เฮียเฮียจะอ่ะโอ้นี่เครื่องปั่นไฟ ปั่นไฟโรงงานบ่ เครื่องปั่นไฟนะพี่น้อง นี่ครับ เขาอ่านอะไร เมลเดนนะเมียเดนนะ
ครับ
เมีย <laughs> เจแปนนี่ โอ้เครื่องสวยพี่น้องนี่
สวยมากเลย
โอ้ยังกับใหม่ครับ นี่ปั่นปั่นปั่นได้ทั้งหมู่บ้านไหมนี่เฮีย
ใช่
เอาแพงไหม
ปั่นไฟใหญ่
ปั่นไฟชุดนี้
ประมาณสี่แสนกว่ามั้ง
โอ้สี่แสนกว่านะพี่น้องถือว่าไม่แพงเครื่องปั่นไฟ
อืม
เครื่องยนต์หกสูบ
ผมใช้งาน
พร้อมใช้งานเลยแล้วก็ ปั๊มไฮดรอลิกเล็กๆก็มีเนาะ เยอะแยะเลย เยอะแยะนะพี่น้องสอบถามเอาผมให้เบอร์แล้วเพราะว่า เอาผมก็ถ้าท่านมีตัวอย่างก็ เอามาเทียบได้ อันนี้เป็นเครื่องยนต์อะไรเฮียไอ้สองตัวเนี่ย
ไอ้นี่ของโคมัสุ P
โคมาสุ
พี ซี ยี่สิบ
ยี่สิบ
อืม
อันนั้น
ของ เทคเตอร์
อ๋อแท็กเตอร์เนาะ
มิซู
มิซูนะมีได้นี่ ใช้ได้ครับโอ้ไบเทคอันนั้นไบเทค ไบเทคเจ็ดสิบหรือแปดสิบเฮียนี่ น่าจะใส่สองร้อยหรือร้อยยี่ก็มีเนาะไอไบเทคหกสิบมีไหม มีกัน
มีมี
หกสิบเจ็ดสิบ ไบเทคใหม่เท่าไหร่
ใบเทคใบหนึ่งตกประมาณ แปดร้อย
แปดร้อย อ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องครับนะ เครื่องเก่าญี่ปุ่น อ่า อี ร้อยยี่สิบมีไหม
มีร้อยยี่สิบไม่มี
นะครับส่วนใหญ่จะเป็น
มีสี่ดีเก้าห้า
ซี ดี เก้าห้ามีอ้าววันนั้น มันถามไม่บอก
มี สี่ดีเก้าห้าก็มีหกดีเก้าห้าก็มี
ใช่ไหมนะ โอหก ดี เก้าห้า ซี ดี เก้าห้า หก ดี เก้าห้านะพี่น้องกับโคมัสึ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนั้น นั้นหก ดี เปล่า
ใช่
หก ดี เท่าไหร่กี่หมื่น แพงไหม
แสนสอง
โอ้ประมาณแสนสองนะครับ
ใช่
เก่าญี่ปุ่นอันนี้ก็ อันนี้ น่าจะเป็นอีซูซุหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
มิซูมิซูหก ดี สามสี่ หก ดี สามหนึ่ง นะครับมี แล้วก็ <laughs> นี่ครับสามสูบสี่สูบมีหมดเลยสองสูบก็มี อันนี้ใส่รถขุด รถเกี่ยวข้าวรถเอ้ยรถรถรถไถได้นี่ ได้หมดบ่ ส่วนใหญ่เป็นอะไรแมคโครเนาะเฮีย
ใช่ใช่
โอ้เยอะมากครับนี่ อ่านี่ครับนี่นี่เป็นอันนี้ใช้มาร์คทรู
นี่ก็ของแมคโคร
มาร์คทรูได้ไหมเนาะไอไอไอศูนย์สาม อ่าหกสิบนะครับได้เลยนี่เนาะ
ใส่
สี่
ใส่ เอ็ก เคร้อยยี่สิบ
ซี เจ ใช่ใช่ ซี เจ ซี เจ พี่น้องมี นี่ครับอันนี้หกสูบตัวนี้น่าจะเป็น โอ้ไม่แน่ใจฮีโน่หรืออะไรครับเนี่ย โอ้เยอะแยะไปหมดเด้อ
เป็นมิซูล็อกดำเลยแหละหกดีสิบสี่
ครับ หก ดี สิบสี่ นี่ใส่รถดำหกล้อได้สิบล้อได้แพงไหมเฮียนี่
ไม่กี่หมื่นเอง
<laughs> เป็นหมื่นนี่นี่หลักหมื่นนี่ หก ดี สิบสี่ครับหก ดี สิบสี่อ๋อ เท่าไรเท่าไรตัวนี้
ประมาณเจ็ดหมื่น
โอ้ประมาณเจ็ดหมื่นครับเก่าญี่ปุ่นแล้วก็ เอานี่เครื่องโอ้มีเครื่องรถเก๋ง โปะสวิงมีน้องโปะสวิงมี นะครับ โป๊ะสวิงมีเยอะเลย นะครับลองสอบถามท่านดูกับเฮียสี่ศูนย์แปดหนึ่งแปดหนึ่งสองศูนย์สามสองเก้าเอาตัวอย่างมา โป๊ะสวิงแล้วก็ ตัวเดินครับ ตัวเดินเยอะ
ผมขับ ขับทางนี้ให้ให้ไถ
<laughs> ครับครับ
ทางนี้มา
นี่ครับปั๊มปั๊มไฮดรอลิกก็มีชุดแพร เยอะมากครับ โอ้นี่ชุดชุดปั๊มมีปั๊มไฮดรอลิกด้วย กระบอกไฮดรอลิกเก่าพี่น้อง กระบอกไฮดรอลิก เล็กๆใหญ่ๆมีหมดปั๊มโอ้โห นี่ครับตัวเดิน ตัวเดินเยอะครับ แล้วก็กระบอกไฮดรอลิกเล็กๆน้อยๆ อู้ สากกระเบือยังเรือรบ
สามสองไหนทางนี้
ครับเอ้า อันนี้มีโฟกลิฟต์ครับอันนี้อันนี้อันนี้กี่หมื่นเฮีย เท่าไหร่เท่าไหร่ ขายเท่าไหร่
สองแสนสอง
สองแสนสองเก่าญี่ปุ่น
ราคาต่ำลงได้
อ๋อต่อรองได้ ยกได้กี่ตันสองตัน
สองตันครับ
โอ้ยกสองตันได้สบายครับพี่น้อง
รถรถนอกรถมาจากญี่ปุ่น
อ๋อรถนอกเลย นะครับ เออ ก็ ลองมา <laughs> นี่ครับ ตัวนี้สองแสนคุยกันได้เก่าญี่ปุ่นโคมัสึ อ่าเครื่องดีเซลยกได้สองตัน เป็นโฟกลิฟต์นะครับโฟกลิฟต์ เราก็จะ ปั๊มไฮดรอลิกก็มีเก่านอก roller carrier ชุด control อาจจะมีไม่กี่รุ่นนะพี่น้องอันนี้ตัว ปั๊มนะครับปั๊มปั๊ม นี่ครับปั๊ม นี่โอ้ชุดแพร อี เอ็กซ์ นี่ นี่ครับเอามาเทียบเอา เต็มไปหมดเฮีย ของทุกอย่างนี่มาจากญี่ปุ่นนะครับผม ของเก่าเนี่ย
ใช่
เจแปนหมดเลย
ใช่ครับ
อ๋อนี่ครับเฮียเฮียซื้อมาเป็นตู้เลยนี่ <laughs> เห็นไหมแล้วก็มี โอ้ตัวนี้มีกระบะมี
ไม่มีแล้ว
ยางรถมีหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำ มีแหนบนิดๆหน่อยๆน็อต
เสร็จแล้ว
ครับประมาณนี้ สนใจผมบอกเบอร์ได้หรือว่าสอบถามผมได้ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองหรือว่าเข้าไปดู YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์นะครับหรือว่าสอบถามเฮียซีด้วยตัวเองศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม สอง เก้าอ่ะผมชาติเจริญทรัพย์เล่นมาอู้เกือบสิบหกนาทียาวมากครับคลิปนี้เอา ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
ที่หัวต่อ ยังไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
ไหน
หรือว่าถ่ายแล้วหัวต่อ
โอ้หัวเจาะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเติมน้องเพิ่มเติม เพิ่มเติมหัวเจาะหน่อย อ่ะหัวเจาะ หัวเจาะใช้กับรถรุ่นไหนครับ
แมคโคร แมคโครมีมีทุกรุ่น
ร้อย อ๋อร้อยยี่สามสิบสี่สิบสองร้อยมีหมด
ครับ
สั่งได้เนาะนี่ครับหัวเจาะ อ่ะถ้า
ยี่ห้อฮาเมน
อันนี้นี่ ฮาเมนนะตัวนี้ใช้กับ
ตัวนี้ใช้กับ พี ซี หกสิบ
หกสิบแพงไหมเฮีย ตัวนี้อ่ะ
ที่สี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นกว่า พี ซี หกสิบโอ้ไม่แพงน้องไปถึงเราก็ไปต่อเอาเองเนาะ
ใช่
นี่เป็นหัวเฉยๆนะสี่หมื่นกว่า นะครับ
อันนี้เป็นลังๆอ่ะใช่หมดเลย
อ๋อเป็นลังๆนะครับ
อืมต้องตามเบอร์แล้ว
อ่ะ ตรงนี้ก็มีมีปั๊มมีไดสตาร์ทอะไรก็มีครับนะ ต้องมาหาเอาเองพี่น้องเยอะมาก โอ้
โอเค
สิบเจ็ดนาที เยอะมากนะครับก็ทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกัน จะได้รู้ว่า อ่าบางทีเราเราไม่รู้ว่า ยังไงครับเรามีมีของหรือเปล่า หรือว่าซื้อที่ไหนอยากได้ของญี่ปุ่นนะครับอ่าโอ้มีรถไฟฟ้าซะด้วย ตัวนี้นี่ซูซูกิ <laughs> อ้าว นี่ก็ขายเหมือนกันนี่
มีเยอะแยะเลย
โอ้ยรถไฟฟ้าเยอะครับ
ไหมก็มีเก่าก็มี
ครับไม่ก็มีก็มีครับรถไฟฟ้านะท่านใดสนใจเก่านอก มีประมาณ สิบกว่าคันนะครับ
ครับ
และนี่ครับ ก็มา แล้วก็อยู่ข้างหน้าด้วยครับมี สวยๆทั้งนั้น บูท อะไรก็มีหมดครับอะไรแมคโครอ่ะ ฝากกดติดตาม สวัสดีครับ